การบริหารจัดการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของนายสุรพลเพ่งน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขตสามได้ดำเนินการตามวิสัยทัศน์และพันธกิจโดยมีเป้าประสงค์หลักดังนี้ นักเรียนคุณภาพ ผู้บริหารและครูคุณภาพ โรงเรียนคุณภาพ กลุ่มโรงเรียนคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาคุณภาพ รูปแบบการบริหารที่นำไปสู่เป้าหมายที่สำเร็จ ทีมสุรพล โฟร์ ดี โมเดล โมเดล วิถีคุณภาพที่ยั่งยืน สู่ปฏิบัติ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา สร้างคุณค่า ต่อยอด เทคนิคการบริหารจัดการศึกษา โดยแบ่งสัดส่วนการบริหารแบบมีส่วนร่วม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระเบียบ กฎหมาย หลักวิชาการ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทักษะและประสบการณ์ในการบริหาร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลักการบริหารจัดการ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมนำเสนอ ร่วมภาคภูมิใจ การนำนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สู่การปฏิบัติในพื้นที่จริง ภายใต้แนวคิดสององค์ องค์กรการจัดการขับเคลื่อนโดยวิถีคุณภาพมีองค์ประกอบดังนี้ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา สร้างคุณค่า ต่อยอด การเชื่อมต่อกับสถานศึกษา การเชื่อมต่อกับผู้บริหารสถานศึกษาในพื้นที่จริง การเชื่อมต่อครูผู้สอน นำไปสู่ Best Practice และลูกจ้าง พนักงานราชการปฏิบัติตามแนวนโยบาย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขตสาม ขับเคลื่อนวิชาการโดยกลุ่มนิเทศ ติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา ส่งเสริม สนับสนุน และร่วมดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาด้วยวิชาการที่หลากหลาย สอดคล้องกับบริบทในสังกัดอย่างมีประสิทธิภาพ ในการยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาในสังกัด ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขตสาม ขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายพัฒนาการศึกษา วิถีคุณภาพ ด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วน เพื่อให้สถานศึกษาจัดการเรียนการสอนได้อย่างปลอดภัย ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา พัฒนาคุณภาพผู้เรียน และบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ นวัตกรรมที่นำมาใช้ในการสร้างความเข้มแข็ง และทำให้เกิดผลในการปฏิบัติจริง ประกอบด้วย เอ เอ็ม เอส เอส พัท ปฏิบัติงานในการบริหารงานของกลุ่มต่างๆ และบริหารงานทั่วไปที่เชื่อมต่อสถานศึกษา Budgeting Report System ระบบบริหารงบประมาณอย่างโปร่งใส โมเดลการบริหารและการปฏิบัติงาน ซึ่งเป็นนวัตกรรมเชิงวิธีการ การประยุกต์ใช้โปรแกรมต่างๆ เช่น Zoom Meeting Google Meet ไลน์ ในการบริหารจัดการ นิเทศ ติดตาม และรายงานผลการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่ และสถานศึกษา สัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ เพื่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ระยะเวลา หก เดือน ส่งผลให้บุคลากรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สถานศึกษาได้รับรางวัล ดังนี้ รางวัล โรงเรียนพระราชทาน ระดับก่อนประถมศึกษาขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับจังหวัด โรงเรียนอนุบาลท่าตะโก กิจกรรม การแลกเปลี่ยน เรียนรู้ การนำเสนอผลงาน และการประกวดการแข่งขัน กิจกรรมการเรียนรู้ ภายใต้โครงการ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริตระดับภูมิภาค Best Practice ครูผู้สอน นางชูศรี จุนจันทร์ ครูโรงเรียนบ้านพนมรอก Best Practice ผู้บริหารสถานศึกษา นางสาวพิชาพัฒน์ โหนา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพนมรอก Best Practice นวัตกรรมการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา นางสาวพิชาพัฒน์ โหนา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพนมรอก กิจกรรมบริษัทสร้างการดี โรงเรียนบ้านดงมัน รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ผู้รับผิดชอบโครงการโรงเรียนสุจริตระดับประเทศ นางสาวรัตนชนก รัตนภูมิ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ รางวัล พระพฤหัสบดี ประเภทบุคคล กลุ่มผู้บริหารสถานศึกษา หรือบริหารการศึกษา นางสุขศรี ลำถึงแสน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาใหญ่ และส่งผลให้ หนึ่ง นักเรียนระดับปฐมวัยที่ผลการประเมินพัฒนาการ ร้อยละ เก้าสิบ ขึ้นไปทุกด้าน สอง นักเรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีผลสัมฤทธิ์ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน ร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดสองห้า สาม การทดสอบการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เพิ่มขึ้นเฉลี่ยร้อยละ หนึ่งจุดห้าแปด และเด็กหญิงพิมพ์ประพัฒน์ โตพิกุล นักเรียนโรงเรียนอนุบาลไผ่สาลี โคกเดือประชาสรรค์ มีผลการทดสอบภาษาอังกฤษ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม